วัน นี่อากาศดีค่ะ ทานข้าวแต่เช้าเลยจ้า ไม่ได้ฟูแก่ โอ้ หนึ่ง สอง สาม ผู้ใดถืกเลขมื้อวานในมื้อนี้ก็มาอุดหนุนขนมกันได้เด้อจ้า ให้โชคดีโชคหมานกันเลย ทางนี้แม่ค้าก็บ่หมานนำเพิ่น มาขายของคือเก่าแล้วจ้า มาเด้อจ้า มาอุดหนุนกันแน่ เอาอยู่จ้า